ภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่โรคใหม่ๆมีการอุบัติขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่โควิดนะคะ แต่ก็มีโรคใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงของเชื้อโรคและสายพันธุ์นะคะ ทำให้ร่างกายนะคะจำเป็นที่จะต้องมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เพื่อเป็นทหารที่สำคัญที่จะช่วยดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะ วิธีการดูแลภูมิคุ้มกันมีหลายวิธีค่ะ แต่วันนี้ที่อยากจะมาแนะนำนะคะ ก็คือการใช้พรีไบโอติกนะคะ ช่วยในการเสริมสุขภาพภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงได้ ภูมิคุ้มกันนะคะ ก็คือหมายถึงเม็ดเลือดขาวนะคะ ที่มีหน้าที่คล้ายๆเหมือนกับเป็นทหารองครักษ์นะคะ ในการดูแลสุขภาพของร่างกาย ภูมิคุ้มกันของเรานะคะ มี2แบบค่ะ 1ก็คือแบบที่จัดการกับเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายทันทีนะคะ ก็จะมีทหารกองร้อยที่1นะคะ ที่จะตอบสนองกับเชื้อโรคที่เจอขึ้น คือไม่ว่าเชื้อโรคนั้นคืออะไร ถ้าเม็ดเลือดทหารของเราเม็ดเลือดขาวนี้มองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม ก็จะจัดการทำลายเลย กับอีกแบบหนึ่งค่ะ จะต้องเกิดการรู้จักการเรียนรู้ แล้วก็เกิดการสร้างแอนติบอดีมาเพื่อที่จะจัดการกับเชื้อโรคอันนั้น อย่างเช่นเรื่องของวัคซีนเป็นต้นนะคะ การให้วัคซีนบางครั้งก็เป็นเหมือนกับเป็นการให้วัคซีนแบบเชื้อเป็นเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย สร้างภูมิคุ้มกันมาเพื่อที่จะต่อต้านกับเชื้อจริงๆที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งอันนี้หลายท่านก็คงจะมีข้อมูลมีความเข้าใจมากพอจากตอนที่เราได้ฉีดวัคซีนตอนโควิดนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันแบบนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เราจะดูแลร่างกายของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรง ก็คือการที่เราจะต้องเสริมให้ทหารของเราค่ะ มีทั้งจำนวนแล้วก็มีทั้งปริมาณและคุณภาพที่ดีนะคะ การ เสริมภูมิคุ้มกันมีหลายวิธีค่ะ วิธีแรกก็คือการกินอาหารเสริม อย่างเช่น การทานอาหารที่มีซิงค์แล้วก็ซิลิเนียมนะคะ ก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นได้ เพราะเป็นธาตุที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ กับวิธีที่2ที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือวิธีการใช้พรีไบโอติกค่ะ พรีไบโอติกคืออะไรคะ พรีไบโอติกก็คืออาหารที่เพื่อที่จะไปเลี้ยงแบคทีเรียตัวดีในลำไส้นะคะ แบคทีเรียตัวดีในลำไส้นะคะ เมื่อเพิ่มจำนวนมากขึ้นค่ะ จะไปสามารถกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นแมคโครฟาจและเดนไดรต์นะคะ ทำให้เขา มีความตื่นตัวมากขึ้นและกลายเป็น mature cell นั่นก็หมายความถึงว่า แบคทีเรียตัวดีจะกระตุ้นทำให้เม็ดเลือดขาวนะคะ กลับมาเพิ่มจำนวน แล้ว กลายเป็นเชื้อตัวเต็มวัย เป็นเม็ดเลือดขาวตัวเต็มวัย ก็คือพูดง่ายๆเหมือนเป็นทหารที่เป็นแต่ก่อนเนี่ยก็คือเป็นแบบทหารพักอยู่ค่ะ แต่เมื่อแบคทีเรียตัวดีที่เราเลี้ยงด้วยการกินพรีไบโอติกมันเพิ่มจำนวนมากขึ้น เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะถูกกระตุ้นกลายเป็นทหารที่พร้อมรบ เมื่อทหารพร้อมรบกลุ่มนี้ค่ะ เดินทางไปในร่างกายของเราตามเส้นทางนะคะ ทางน้ำเหลืองหรือทางหลอดเลือดหรือหลอดทางน้ำเหลืองแล้วเนี่ยเขาก็จะพร้อมลาดตระเวน ดังนั้นเมื่อเราหายใจเข้าไป แล้วเรามีเชื้อโรคจริงๆที่เราหายใจเข้าไป ทหารนี้ก็จะพร้อมรบทันที เพราะนั้นเนี่ยเทียบกันว่าสมมติว่าพี่เนี่ยกินพรีไบโอติกสม่ำเสมอ เม็ดเลือดขาวของพี่ก็จะพร้อมรบ แต่ในขณะเดียวกัน คนที่ไม่ได้กินพรีไบโอติกเม็ดเลือดขาวก็จะต้องถูกเจอเชื้อแล้วจะต้องรอเวลาเพื่อจะกระตุ้นทำให้เชื้อเม็ดเลือดขาวของเราฟื้นพร้อมรบแล้วไปจัดการมันก็จะใช้เวลาตรงนี้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่กินพรีไบโอติกอยู่แล้ว เม็ดเลือดขาวของเราก็จะเป็นทหารที่พร้อมรบอยู่เสมอนะคะ นอกจากนี้นะคะพรีไบโอติกก็จะบางสายพันธุ์เนี่ยก็จะไปกระตุ้นการสร้างแบคทีเรียตัวดีบางสายพันธุ์ ซึ่งมันจะไปกระตุ้นระบบของการสร้างแอนติบอดีได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยค่ะการกินพรีไบโอติกเนี่ยมันมีข้อมูลทางการวิจัยเนี่ยที่จะสนับสนุนว่าจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงได้ มีโอกาสสูงมากที่เราจะป่วยด้วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่น้อยกว่าเมื่อเราไม่ได้กินพวกอาหารพวกพรีไบโอติกที่ประกอบไปด้วยฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ใน Immunex FOS 1 ซองนะคะ ประกอบไปด้วยฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ถึง 8,500 มิลลิกรัม นอกจากนี้ยังมี zinc แล้วก็ซีลีเนียมนะคะฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ใน Immunex FOS เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากเมจิฟู้ดประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทั้งปริมาณที่เพียงพอที่จะทำให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันกระตุ้นทำให้ลำไส้ใหญ่นะคะ เพิ่มจำนวนแบคทีเรียตัวดี แล้วคุณภาพของฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่เป็นระดับ World Class จากเมจิฟู้ดประเทศญี่ปุ่น จะเป็นตัวการันตีให้คุณนะคะ มีความมั่นใจในการใช้ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ Immunex FOS ได้ดีขึ้น เพียงแค่วันละ 1 ซองนะคะ ผสมในเครื่องดื่มที่คุณชอบทั้งร้อนและเย็นนะคะ ก็จะช่วยทำให้สุขภาพของลำไส้ดีขึ้นได้ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเสริมสุขภาพของภูมิคุ้มกันเราให้แข็งแรง ห่างไกลจากการเจ็บป่วย Immunex FOS เป็นทางเลือกหนึ่งที่สำคัญค่ะ